สวัสดีครับ
ครับผม
โอเควันนี้เรา
ต่อกันเลย
มาต่อกันนะครับกับการเปิดบล็อกนะครับ เจ้าแห่งกาลเวลากันนะครับ วันนี้เราก็ทำการตัดซองเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เอาเลยเพื่อไม่การ เสียจังหวะครับ ต้องรอกัน เราก็จะเปิดกันแบบรัวๆติดต่อกันเลยนะฮะ
อุ้ย
นี่ตัดไปเรียบร้อย นี้เป็นบล็อกของน้องบลูนะฮะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่า เอาให้ได้ AA
หรือสีทองก็ได้
เดียก้าหรือสีทอง คือสไตล์การเล่นเจ้าแห่งกาลเวลาเนี่ย ที่พอเป็นเดียก้าเนี่ย มันเป็นสไตล์การเล่น late ประมาณหนึ่งนะ ซึ่งก็ต้องเตรียมของให้พร้อมประมาณหนึ่งก็มันเขาเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยทัน meta ที่เป็น meta ไวเท่าไหร่ของตอนนี้ พูดได้ว่ากลายเป็นว่าเป็น
มัน
deck สายเทคนิคประมาณหนึ่ง พูดถึงอะ
มันเบสเท่าไหร่นะพี่210โอ้โห
โอ้ กวางผาอยู่กลางเขา
ราง ดีอีกแล้
<laughs>
ว
กวางขาวอยู่กลางเขา มาแล้ว ตัวแรกมาเป็นกวาง จิ้งจอกเปลี่ยนมือเหรอ
ใช่เหรอ
ใช่ไหมจำไม่ได้
ไม่ชัวร์อะไรวีวีสักอย่างไม่น่าใช่เปลี่ยนมือละ
โอเคช่างมัน
pokemon วี
เอาเปลี่ยนมือน่าจะตัวเก่าละจำผิด นี่สเตเดียมเจ็บ
เอเดียม
ใบนี้ ดีใบนี้ดี
ถ้าไม่ใช่พื้นฐานปะ
ใช่ก็ ลงพื้นฐานมันก็เจ็บอะไรวันนี้ใบนี้ดีมากแล้วก็ เป็น
เลจิ
เลจิกิกัส
จิการ์ด
เป็นเกียร์
ขายฝัน
แยกเลยก็ได้นะแยกเลยก็ได้นะ
อ๋อครับ
ความจริงก็ไม่ได้ขายมากถ้าเราไม่ต้องฝืนไปเล่นท่านั้นอะ ข้อความจริงยัดจี้พืชแบบใช้ไอ้นั่นยัดจี้พืชแล้วก็ทวินก็ได้ไง <laughs> บางทีพี่ว่านั้นน่าจะไวกว่า
อ๋อตีเลยใช่ไหม
ก็ยัดเอาจี้พืชยัดเอา อะไรเงี้ยบางทีอันนั้นอาจจะไวกว่า ไม่รู้มองได้หลายแบบ อีกสายหนึ่งก็อาจจะได้แต่อีกสายหนึ่งอ่ะต้องคิดว่าอีกสายหนึ่งมัน มีแบบเป็น all rounder ตรงที่ว่าโอเค เราไม่จำเป็นต้องใช้เลจิกิกัสเป็นตัวตีตัวเดียว อะไรแบบนี้มันใช้ตัวอื่นเป็นตัวตีก็ได้
ตีได้ทุกตัว
ใช่แต่ถ้าเป็นสายที่พี่บอกตะเกียต้องเป็นเลจิกิกัสอันนี้เป็นไคริกี้วี
เริ่มละ
ใจเกเร
ทรงเริ่มมาละ
ส่งไม่ดีอีกแล้ว นี่แล้วก็ตะกี้ตัว
เนี่ยคอยั
ต วเหล็ก ตัวคอย
อ๋อตัวเนี้ยนะ
ใช่ข้างล่างเปิด top 6เอาจี้เหล็ก ไปติดตามใจชอบ ที่จากที่เปิด ก็เล่นดวงพอสมควร
เอ้ยตัวนี้ก็เก่งวะ มันไม่เก่งนี่หว่าไม่ใช่ไม่ใช่คนละตัว
เหรอ เหรอ
ต้อง ต้องตัวโปรโมอะใช่ไหมที่มันตีมันคือตีตามค่าหนีเหมือนกันเลย แต่มันไพ่เดียว
แต่พูดถึงนะรีเฟียวีสตาร์กับกราเซวีสตาร์ก็ยังไม่มาใช่ไหมทางของไทย
ยัง ใช่ยังไม่มา
หายแซฟ
เอลเดอร์พืช นี่
อ่า
สุดโหด
คนนี้ก็ทำให้เด็กพืชนี่มาเล่นได้ซึ่งพูดถึงเอาจริงๆพืชบล็อกนี้นี่ความจริงก็เก่งนะแต่ว่า ในการแข่งญี่ปุ่นนี่ไม่ค่อยมีคนออกมาเล่นเสียดายเหมือนกัน เพราะตอน spoil ช่วงแรกนี่แบบว่าว้าวซ่าเลยอะแบบว่าเอ้ยเก่งจัง
เลือดมันน้อยไปปะหรือว่าไง
อาจจะอย่างนั้นนะมันอาจจะแบบว่าอาจจะไม่ไวขนาดนั้นอย่างที่บอกว่า ด้วยความที่แผ่นนี้มันเล่นกันค่อนข้างไวอะ มันเล่นกันแบบทึบซับทึบซับอะไรเงี้ยใช่คราวนี้
ว่าบะบะ สอง turn เอาแล้ว
deck ตั้งบอร์ดหรือ deck คอม deck ที่ต้องใช้บอร์ด combo อะไรเงี้ยต้องใช้ส่วน
นี่ไงพูดถึงมาเลย
ประกอบเยอะ อันนี้ดีๆถ้าเป็นวีสตาร์ตัวนี้ดี นี่ ก็ถ้าเป็นวีสตาร์ตัวนี้กับเดียก้าถือว่าบล็อกนี้ work เลย แล้วก็พอไปลุ้น rate พิเศษอีกทีหนึ่ง นะสำหรับวีสตาร์เนี่ย อีกตัวหนึ่งเดียก้านี่ก็แหลม
นี่อะไรวะเนี่ย หน้าตา มีหน้าหัว
ความจริงบล็อกนี้มีเหมือนจะมี search พวก ละเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โห สุดสุดจริง SR นะครับ
เอาเปิดเป็นไงรอบผมว่าผมต้องเปลี่ยนที่แล้วอะเมื่อกี้ผมดึงซะแบบนี่เลย
ดึงปริ่มไปหน่อยใช่ไหมแต่เฮ้ยดีเลยอันนี้ก็มีราคานะอันนี้แพงนะ
เออดึงแบบไม่เห็น โอเคอยู่นะ
พูดถึงอ่ะมีราคานะ
แถมสีทองให้หน่อย
เออ โอ้โอ้บล็อกเราเปิดมาสองอันดีหมดเลยนะ
โอเคแล้วอันเนี้ย
เออตอนนี้ก็ไป
อย่างน้อยก็อย่างน้อยไม่สีลุ้งรอบแล้วสีลุ้งนี่ผิดหวังอยู่ ตอนนี้
<laughs> เดี๋ยว
pokemon TCG ให้ผมเล่นละ
โอเคตอนนี้ก็เราก็ไปลุ้นที่ตัว V กับ V Star เนาะถ้าเป็นเดียก้าแล้วก็มี V เสริมให้กับพวก V Star ก็โอเคนะ เป็นจีราชิโอเค
หนู
ไกลละ
หนูมาทำไม
หนักหนักละเริ่มหนักละ
หนูมาทำไมอ่ะ
<laughs> นี้ 2R 3 3R 1นะฮะ R เดียว3ถือว่า พวกเรท 2R ออกมาไวเหมือนกันนะ
โอ้
อ่า
อะไร
ตัว search ของเหล็กใช่ไหม
เดกิ ใช่ทิ้งจี้เหล็กได้มากสุดสองใบหาอะไรก็ได้ตามที่ทิ้ง
เห็นหน้าพี่เขา
ทิ้งใบหนึ่งหาได้ใบหนึ่ง
เห็นหน้าพี่เขาก็รู้ นึกถึงในเกม โอ้ stadium ใบที่3นะ ให้เยอะเหมือนกัน โอ้การ์ดี้
แต่รองเท้าไม่ออกเลยนะ
เออการ์ดี้ตัวใหญ่ออกยังอะ
วินดี้เหรอยังเหมือนจะยัง
มันบล็อกนี้ป่ะ
เดี๋ยวดูให้
ตัวดิสมือสวน
ใช่ใช่ตัวนี้ตัวนี้
เออเอออยากได้ ยังไม่มีอะไร ไปต่อ
เนี่ย เชมิง
เชมินกบอีวุย
อ้าวหือ
อ่าวาคูฝุ่น และซิงเกิลไพ่
อีวุยนี่ถ้าเราโวหนึ่งตัวแล้วมันจะโวตามใช่ไหม
จำไม่ได้ไม่แทบไม่ได้อ่านเลยเพราะสุดท้ายอ่ะ
เหมือนจะ
ร่างที่โอเคมันคืออีกร่างหนึ่งร่างเสิร์ชวีอ่ะ มันโอ
อ๋อ
มันใช้ประโยชน์ได้มากกว่าช็อตที่แบบว่าเอาเราเอาอันนี้ขึ้นมาก็เสิร์ชวีได้
มือเน่าวันนี้ไง วินดี้
เฮ้ยคนละตัวคนละตัวเพราะว่าบล็อกนี้ไม่มาบล็อกนี้ไม่มาคนละตัวคนละตัว
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ก็ว่าอยู่เหมือนว่าเพิ่ง spoil น่าจะมาบล็อกนู้น
บล็อกที่มีเกงก้าปะ เกงก้าใหม่
จำไม่ได้ว่าบล็อกเกงก้าหรือบล็อกหน้าที่จะถึง แต่ โอ้ 2R บอกได้เลยนะครับว่าบล็อกนี้สว่างมาก
<laughs>
สำหรับ 2R นะ
เล่นพลาด
ไม่ดีเลย
ใครเขาใช้เนี่ยใครเขาใช้ให้มันมาเนี่ย
<laughs> 2R บล็อกนี้ไม่ดีเลยพอไปวัดไปวาหน่อย
การ์ตูนก็ไม่มีบท
<laughs> พอไปวัดไปวาหน่อยก็ไคลิกี้ การ์ตูนก็มีบทเฮ้ยถ้านับ
เออ
ในมังงะมีบทนะนิดนึง
เอาเหรอ
นิดนิดเดียวเลยอ่ะนิดเดียวจริง
เอาไม่รู้ ใครใช้อ่ะ
ๆเป็น pokemon ป่า
<laughs> หนักมาก
ไม่มันมีแต่อย่างน้อยมันก็มีเนื้อเรื่องนิดหน่อยไง ตัวนี้ต
เอเชียั
ว กระจายเมน damage ไหมใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด
น่าจะ
ตอนนี้เริ่
ตัวเก่าเก่งกว่าปะ
มสับสนแล้วใช้ประโยชน์คนละอย่างกันถ้าเป็นตัวที่พี่พูดถึงนะเพราะว่าอันนั้นจะเป็นตัวที่แบบว่าเอาเมน damage ที่อยู่บนสนามของเรา
เนี่ยนะ
ไปใส่เขาอะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยเริ่มอาจจะเริ่มสับสนแล้วเพราะว่าเราอ่าน spoil มาพักหนึ่งแล้วการมันเริ่มซ้ำมาเป็นคาริกี้ใจเกเรนะมาคู่กัน เรามีวีแล้วก็ต้องเรามีวีก็ต้องมีวีแม็กไงอ่า
มือสั่นเลย
คู่กันนะ
แล้วอะไรเนี่ยบล็อกเดียงก้าแต่เดียงก้าไม่ออกเลยครับน้อง
ใจ มายืนใจเกเรไปก่อน ดิมันเดียวก้าไม่เลือกแต่ไคลิกี้เลือกว่ะเปลี่ยนไปเล่นหมัดแทนไหมเดี๋ยวให้ยืมจอบ
ๆไม่เอา ไม่ใช่ทางเลยหมัดยิงเล่นหมีไปแล้วรอบนึงเขาบอกผมว่าพอเลยครับ
<laughs> อ่าตอนนี้ตอนนี้เหลือแต่ R แล้วนะ ตอนนี้ก็คือลุ้น rate พิเศษ R ที่แบบว่า จะดีดไปหลุดไปอย่างอื่น
หลุดมา ไม่ดีละไม่ดีละ ไม่มันหกเลยนะหก
ตอนนี้ ใช่ใช่ก็ยังเหลืออีกยังเหลืออีก
มันจะได้อยู่ แอะ
อันนี้อันที่เท่าไหร่อันที่เจ็ดปะ
ไอ้ฟอสซิล เจ็ดครับ
ยังเหลืออีกอันหนึ่งเหลืออีกใบหนึ่งเหลืออีกใบหนึ่งก็ถ้าออกปุ๊บก็เกม
เฮ้ยไม่ออก
นี่แอบ spoil นิดเล็กน้อยถึงปานกลาง
แอบชักขึ้นเลย ไอ้สองสอง
สองซองสุดท้ายนะฮะ
เหมือนจะหมดหวังแล้วอ่ะ ผมเห็นแวบๆอุ๊ย เอี้ย
เออ
ได้อยู่นะ ทิ้ง1.3อะตัวนี้
เหมือนสแวมเพิร์ดเลย มันเอลากูราสอะ ใช่ไหมทิ้ง1/3จดถ้าทิ้ง1.3มันเหมือนกันเลย
ตั้งสามเหมือนกัน ใช้ยากเนี่ย แอะหมดละ
หมดแล้ว การ์ดี้ก็คนละตัวมาเรียงสวยๆหน่อยซึ่งอันนี้ก็ ถ้าในมุมมองของเงินเนี่ย ก็ไม่แย่เพราะว่า support นี่ช่วยเยอะเลย
ใช่ช่วยเยอะเลยเยอะมาก
ใบนี้ดี ใบนี้ดีเลยใบนี้ดีเลยแต่ว่าถ้ามองใน ส่วน
ความต้องการแล้วอ่ะ
ของใช้เนี่ย
<chuckles>
ไม่น่าจะตอบโจทย์ทางของน้องบลูเท่าไหร่โอเคประมาณนี้ครับเราจะมีไล่ระดับนะครับ
น่าจะทิ้ง
R 8ใบนะครับไม่มีหลุดเลนนะครับ 2R เป็นเลนโทล่าจิราชิไคริกี้แล้วก็กวางขาวอยู่กลางเขา
อายาชิชิ
3R นะครับเป็นไคริกี้ VMAX นะครับผมแล้วก็เป็นตัวพืช V-Star นี่ชื่ออะไรนะโทษที
เดเดีย ครับ
เป็นคิซุย
สุเรเดีย
ซึ่งก็เล่นได้นะครับอยู่ใน น่าจะ tier แบบกลางๆนะเพราะว่าโดนเบียดความจริงมันต้องเก่งมาก แล้วก็ support SR นะครับผมเป็น Builder พืช บอกได้เลยว่าใบนี้ชูโรงเดือดถ้าไม่ได้ใบนี้นี่ น่าจะ
น่าจะ
ก
หลับฝันดีครับน้องเลยอะ
ระอักเลือดพอสมควรนะครับก็ประมาณนี้ครับผมอันนี้เดี๋ยวก็ ถ้ายังไม่ดูอีกบล็อกหนึ่งก็กดการ์ดตรงนี้ขึ้นไปได้เลยนะครับจะขึ้นการ์ดจะขึ้น end credit ไว้ให้นะครับผมสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนเจอกันข้างหน้ากราบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ